เสี่ยหน่องให้กำลังใจชาวตำบลโคกตูม เพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าของประชาชน พร้อมแจกข้าวสาร 2,500 ถุง และหน้ากากอนามัย บรรเทาความเดือดร้อน เวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 9 กันยายน 2565 นายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข ว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรีเขต 1 พรรคเพื่อไทย ได้นำข้าวสารมาแจกให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลโคกตูม ที่หอประชุมโรงเรียนโคกตูมวิทยา อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี จำนวน 2,500 ถุง ซึ่งพบว่าชาวบ้านได้รับผลกระทบในสภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองเป็นวงกว้าง หลายครอบครัวต้องตกงาน ไม่มีอาชีพ โดนเลิกจ้างจากห้างร้านบริษัทต่างๆ ได้รับผลกระทบจากพิษเศรษฐกิจเช่นเดียวกัน เมื่อลูกหลานตกงาน คนเฒ่าคนแก่ก็ย่อมได้รับความยากลำบากตามกันไปด้วย ในเมื่อค่าครองชีพได้น้อยลง แต่ข้าวของยังคงแพงขึ้นทุกวัน นายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุขหรือเสี่ยหน่อง กล่าวว่า ผมเข้าใจและรู้สึกเห็นใจทุกท่าน จึงได้นำข้าวหอมคัดพิเศษกว่า 2,500 ถุง และหน้ากากอนามัยมาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น พร้อมยังได้พูดคุย รับฟังปัญหาต่างๆ และเก็บข้อมูลเพื่อประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป และขอส่งความห่วงใยไปยังทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีกำลังใจที่ดี และสามารถข้ามผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้นะครับ ผมจึงลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรลพบุรี เขต 1 พรรคเพื่อไทย เพื่อช่วยประชาชนได้มากขึ้น เป็นปากเป็นเสียงได้อย่างเต็มที่ และมีความพร้อมในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ที่จะเป็นทางออกจากวิกฤต เรื่องการทำมาหากิน ปากท้อง เศรษฐกิจ ไปจนถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพ พรุ่งนี้เพื่อไทยเพื่อชีวิตใหม่ของประชาชน ซึ่งนายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข หรือเสี่ยหน่องพร้อมคณะจะได้ลงพื้นที่ในเขตอำเภอเมืองลพบุรี เพื่อแจกข้าวสารและหน้ากากอนามัยอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งในการลงพื้นที่ครั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ร่วมพบปะพูดคุย ให้กำลังใจกับพี่น้องชาวตำบลโคกตูม และแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนชาวลพบุรี บรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความประทับใจครับ
ช่วยแบ่งเบาภาระพี่น้องชาวโคกตูมเศรษฐกิจอย่างนี้มันไม่ดีนะครับ ก็เลยประสานกับเสี่ยหน่องไป เสี่ยหน่องซึ่งเป็นผู้ใจบุญในจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ทำกิจกรรมนี้ขึ้นโดยการนำข้าวสารมาแจกให้พี่น้องประชาชนนะครับ ท่านไม่ต้องใช้บัตรใดๆทั้งสิ้น ท่านมาได้ยังไงได้ ด้วยตัวเองได้หมด ท่านบ้านหนึ่งท่านมี7คนท่านมา7คนท่านได้7ถุงเลย นะครับ แต่ต้องมาด้วยตัวเองเท่านั้นแหละต้องอายุ 18 ปีนะครับ
ผมก็ได้รับปาก ท่านชัยเกษมนิติสิริ ว่า ถ้าผมจะลงนะครับ ผมก็ได้เสนอท่านไปว่า ผมเป็นคนมือหนัก ผมเป็นคนใจถึงนะครับ ผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อชาวลพบุรีและเมืองลพบุรีนะครับ ฉะนั้นถ้าจะเอาผมไปเล่นการเมืองเนี่ย ต้องให้โอกาสผม ต้องให้โอกาสผมในการเลือกของงบประมาณ ในเรื่องของโครงการ ซึ่งผมต้องการที่จะมาพัฒนาจังหวัดลพบุรีของเรา ดูแลพ่อแม่พี่น้องของเรา ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองนะครับ เป็นที่เท่าเทียมนับหน้าถือตาจากของจังหวัดอื่นเขานะครับ วันนี้ผมก็เลยขออาสานะครับ เพื่อจะทำงานนะในด้านการดูแลพ่อแม่พี่น้องอย่างทั่วถึงทั้งจังหวัดนะครับ เพื่อพัฒนาจังหวัดลพบุรีของเราให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ